ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ 142 ในเช้าของวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ณ สถานที่แห่งการหมุนพระธรรมจักรครั้งแรกเมืองพาราณสี ข้าพระพุทธเจ้า ได้มากราบพระสถูปในแดนธรรมแห่งการหมุนพระธรรมจักร ครั้งแรกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน จึงได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า นอบน้อมต่อพระพุทธองค์ท่าน เพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมแก่ลูกทั้งหลาย ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงทำจิตให้สบาย ทำใจให้สงบตั้งมั่น ให้จิตสว่างไสว กันเสียก่อนนะ แล้วจึงค่อยพิจารณาธรรม ตามเสียงธรรมที่ได้ยินได้ฟังดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย กาลเวลาหมุนวนผ่านไป ถึง 2,500 กว่าปี การบำเพ็ญปฏิบัติ ศึกษาเรียนรู้ของดวงจิตทั้งหลายนั้น ก็เริ่มที่จะ หาทางสิ้นสุดอย่างแท้จริงไม่ได้คือ ไม่สามารถที่จะเจอทาง แห่งความหลุดพ้นที่แท้จริงได้ โดยส่วนใหญ่แล้ว จึงได้แต่สร้างบารมี ด้วยการทำความดีด้วยวิธีต่างๆด้วยบารมีต่างๆแต่ไม่สามารถ ที่จะฝึกฝนตนและมุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์ ตรงตามเป้าหมายจุดมุ่งหมาย แห่งพระพุทธศาสนา ดวงจิตทั้งหลายจึงได้แต่ สร้างและทำความดีเป็นรากฐานแห่งความดีเอาไว้ และบัดนี้นั้น ลูกเองก็ได้กำเนิดก่อเกิดขึ้นมาแล้วในโลก ในวัฏสงสารเมื่อครั้ง4 ปีกว่าๆที่ผ่านมา ลูกได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้ แล้วก็ได้มา แสดงธรรม อันเป็นธรรมราชาในที่แห่งนี้ น้อมพลัง เพื่อที่จะไป แสดงธรรม ให้ก่อเกิดธรรมกึ่งพุทธกาลขึ้นมา และลูกนั้น ก็สามารถที่จะหมุนพระธรรมจักร ด้วยธรรมแต่ละบทแต่ละตอนที่น้อมลงมาสู่โลก และก็สามารถบำเพ็ญเพียรปฏิบัติ จนบัดนี้ ลูกนั้น สามารถที่จะตรัสรู้ธรรมถึง8 ประการคือ การรู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้ที่ที่พ้นทุกข์และรู้วิธีที่จะปฏิบัติเพื่อที่จะดับทุกข์ ไปสู่ที่ที่พ้นทุกข์นั้น ลูกนั้น ได้รู้แจ้งโลกจักรวาลวัฏสงสารรู้แจ้ง เรื่องของกายเรื่องของจิตเรื่องของการ สืบทอดพระพุทธศาสนา ลูกสามารถที่จะ ทำตนให้แจ้งด้วยธรรมทั้ง8 ประการนี้จนสามารถ ตรัสรู้ธรรมเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อย ซึ่งก็ถือว่า เป็นการทำงานที่ตรงตาม ระดับของการวางแผนแต่ละขั้นแต่ละตอนในรูปแบบงานแต่ละอย่าง ดีแล้ว พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย และวันนี้ลูกก็มาเยี่ยมสถานที่แห่งนี้ ด้วยพลังอันเต็มเปี่ยม คือการมาด้วยความเป็นพระพุทธเจ้าน้อย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่ก็คือ ประการที่หนึ่ง ของสิ่งที่ดีที่ก่อเกิดขึ้นแล้วบนโลก ความดีทั้งหลายจะก่อเกิดขึ้นเพิ่มพูนอีกมากมาย และในประการที่สองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็คือ พระธรรม กึ่งพุทธกาลได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว และลูกนั้น ก็สามารถ ที่จะหมุนพระธรรมจักรโดยแสดงธรรมะ อันเป็นธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ให้กึกก้องก่อเกิดขึ้นบนโลก จนทำให้ จักรในกึ่งพุทธกาลได้หมุนอีกครั้งหนึ่งณแดนธรรมิกราชประเทศไทย ซึ่งเป็นสถานที่แห่งการหมุนธรรมจักร ครั้งที่สอง ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยุคกึ่งพุทธกาล และลูกก็สามารถ น้อมธรรมสื่อธรรมเกี่ยวกับการหมุนพระธรรมจักร มาจนครบทุกบททุกตอนจนถึงวันนี้ ที่ลูกเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้ คือ สถานที่แห่งการหมุนพระธรรมจักรครั้งแรก และก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้เกิดพระสงฆ์สาวกขึ้นมาทำให้เกิดพระอรหันตสาวกขึ้นมา พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นการหมุนพระธรรมจักรของลูก ก็ได้หมุนธรรมจักรตั้งแต่เรื่องแม่ธรรม5ประการ ธรรมคำหนุนการบรรลุธรรม9ประการ ธรรมที่ทำให้เข้าถึงพระนิพพาน คือรากฐานบารมีชั้นที่สอง และสามารถ ที่จะวางแบบวางแผนด้วยฐานบารมีชั้นที่สาม ด้วยการฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ มีรูปแบบมีหลักฐานที่มั่นคงของพระพุทธศาสนา ก็เกิดขึ้นแล้วบนหนทางแห่งการบำเพ็ญปฏิบัติอีกครั้งหนึ่ง ด้วยธรรมที่ลูกน้อมลงมาสื่อลงมาทั้งหลายเหล่านั้น จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ดีที่ก่อเกิดขึ้นอีกแล้วในสิ่งดีๆพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปธรรมในประการที่สาม และธรรมรวมถึงหนทาง ที่ลูกได้น้อมปฏิบัติได้น้อมสื่อลงไป และได้วางแบบแผนลู่ทางเอาไว้นั้น ก็ทำให้พระอริยเจ้าได้ก่อเกิดขึ้นมากมาย มากเกินกว่าครึ่งหนึ่งของบุคคลผู้เข้ามาศึกษาปฏิบัติ ทำให้บัดนี้นั้น มีพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ในกึ่งพุทธกาล ได้ก่อเกิดขึ้นในสายธรรมมากมายหลายดวงจิต ถือว่า เป็นนิมิตที่ดีเป็นสิ่งที่ดีที่ได้ก่อเกิดขึ้น ในเรื่องดีๆเช่นนี้อย่างนี้ และด้วยธรรมทั้งสามประการนี้คือการที่ ลูกได้ศึกษาธรรมน้อมธรรมสื่อธรรมปฏิบัติจนสามารถ บรรลุธรรมตรัสรู้ธรรม เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อยแล้ว มาด้วยพลังบารมีแห่งองค์พระพุทธเจ้าน้อย ลูกนั้น สามารถหมุนธรรมะอันเป็นธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ได้หมุนรอบดีแล้ว สิ่งที่ดีได้ก่อเกิดขึ้นแล้วมาในที่แห่งนี้ ด้วยพลังของพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาล และลูกนั้น ก็ทำให้ มีพระอริยเจ้าได้ก่อเกิดขึ้นแล้วบนโลก ในทุกระดับหลายองค์ ลูกนั้นมีพระอริยเจ้า ที่เกิดขึ้นในสายธรรม ถึง30 องค์ ก็ถือว่าเป็นการยืนยัน เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่ลูกนั้น สามารถที่จะทำให้ สิ่งดีๆจะก่อเกิดขึ้นบนโลกได้อีกมากมายนับต่อจากนี้ไป ลูกเอ๋ย จึงเชื่อมเข้าสู่ธรรมในประการที่สี่คือ ลูกสามารถที่จะทำพุทธพิธีเชื่อมต่อ พระพุทธศาสนาได้สำเร็จสมบูรณ์ดีลูก เชื่อมต่อ ทำคำสอนในยุคกึ่งพุทธกาลเข้าสู่คำสอนพุทธกาล เชื่อมต่อศาสนา ให้อายุนั้นสามารถ ที่จะยืนยาวไปจนกว่าสิ้นสุดพระพุทธศาสนา นั่นก็แสดงให้เห็นได้ว่าต่อจากนี้ไป พระพุทธศาสนา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และจะสามารถทำให้ผู้คนหลุดพ้นได้มากมาย จะสามารถต่อยอดอายุแห่งพระพุทธศาสนาจนครบ 5,000 ปี ถือว่าเป็นข่าวดีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากลูก ในสิ่งที่ลูกทั้งหลายได้ทำแล้วนั้น รวมถึง ยังมีพุทธพิธีเชื่อมต่อศาสนา ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปคือองค์พระศรีอริยเมตไตร ก็ได้มานำพาดวงจิตทั้งหลาย ที่มีความศรัทธาเคารพนอบน้อมต่อพระองค์นั้น เข้าสู่กระแสธรรมเพื่อไว้รอรอบ ในการตรัสรู้ธรรมในอนาคตข้างหน้านู้น ก็จะมีดวงจิตมากมายที่จะหลุดพ้นทุกข์ไป ถือว่าเป็นข่าวดีมากลูก การเชื่อมต่อศาสนาพุทธ จากยุคพุทธกาลสู่กึ่งพุทธกาลการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา การทำให้พระพุทธศาสนานั้น เจริญรุ่งเรืองขึ้นสืบทอดจนกว่าจะครบ 5,000 ปี การทำพุทธพิธีสืบทอดพระพุทธศาสนาจากพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์สู่อีกหนึ่งพระองค์ได้สำเร็จแล้วในที่นี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีลูกดีมากเลยล่ะ ดวงจิตทั้งหลาย ทั้งจักรวาลวัฏสงสารนี้ทุกชั้นฟ้า ต่างแทรกซ้องสรรเสริญ ยินดีในความดีที่ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วนี้ ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกทั้งหลาย จงน้อมอาราธนาคุณงามความดีที่สำเร็จแล้วในการมาทำในคราวครั้งนี้ กลับไปหมุนธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ด้วยพระธรรมที่ลูกนั้นได้น้อมลงสู่ลงจะค้ำหนุน ทำให้ลูกทั้งหลายนั้นสามารถ ที่จะหมุนธรรมจักรกึ่งพุทธกาลได้อย่างกว้างไกลกึกก้องโลก ทำให้พระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลนั้นจะเข้าไปอยู่ใน ดวงจิตทุกดวงที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์สู่พระนิพพาน จะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามา สู่วงธรรมจักรกึ่งพุทธกาลขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมี ลูกทั้งหลายเป็นผู้แทนในการ ประกาศธรรมนี้ ธรรมกึ่งพุทธกาลได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว ธรรมกึ่งพุทธกาลได้หมุนรอบแล้ว ทุกอย่างกำลังจะหมุนไปสู่ สิ่งที่ดีที่จะเจริญมากแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่6เมื่อลูกทั้งหลายทำเหตุที่ดีเอาไว้ ด้วยการหมุนพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลภายใน ด้วยการหมุนธรรมจักรกึ่งพุทธกาลภายนอก ด้วยธรรมอันสว่างไสวแจ่มแจ้งดีแล้วเหล่านั้น ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ลูกทั้งหลาย สามารถที่จะช่วยกันสร้างช่วยกันก่อ องค์พระธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกณมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ให้สามารถเสร็จสมบูรณ์ได้ ในเวลาเพียงไม่นานนัก ลูกทั้งหลายก็จะสามารถ ยกองค์พระธรรมจักรหมุนตั้งขึ้น สูงเสียดฟ้าเป็นองค์พระธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกในจักรวาล และทรงพลังมากเพราะ หนุนเนื่องค้ำหนุนการก่อสร้างด้วยธรรมอันเป็นธรรมราชา ด้วยพระธรรมขององค์พระพุทธเจ้า ทุกประการ ธรรมภายในเกิดขึ้นแล้วแก่ลูกทั้งหลาย ธรรมภายนอกได้บันทึกเป็นคลิปเสียงเป็นหนังสือธรรมะให้ทุกคนได้เรียนรู้ศึกษาเป็นหนทาง และธรรมอันเป็นธรรมราชานั้น ก็ได้คำหนุนการก่อสร้างพระธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลก ให้เสร็จสมบูรณ์ตามรอบตามเวลาทุกสิ่ง ได้ถูกกำหนดเอาไว้อยู่แล้วลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่7เมื่อองค์พระธรรมจักรได้ตั้งขึ้นเอียงสง่างามสูงเสียดฟ้า สว่างสวัยสว่างเจิดจ้าแล้ว ธรรมที่ลูกทั้งหลายน้อมลงไปสู่โลก สามารถปฏิบัติจนเกิดขึ้นในใจของลูก ธรรมทั้งหลายที่ลูกทั้งหลายน้อมลงสู่โลก สามารถ ที่จะบันทึกเป็นคัมภีร์ธรรม เกิดขึ้นในดวงจิตของลูก ธรรมทั้งหลาย ได้บันทึกไว้แล้วเป็นคลิปเสียงเป็นแนวทางการปฏิบัติและได้สร้างพระธรรมจักร จนเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ ก็จะมีดวงจิตมากมาย ที่จะหลั่งไหลกันเข้ามาเรียนรู้ศึกษาธรรม และเขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะได้เข้าสู่ความพ้นทุกข์ดวงจิตทั้งหลาย ก็จะมีที่พึ่ง คือการได้พึ่งธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติสืบทอดต่อไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ยชัยชนะนั้น จึงมีแก่ลูกทั้งหลายแล้วล่ะ ด้วยการสร้างเหตุที่ดีด้วยการเป็น องค์พระพุทธเจ้าน้อยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยการที่ ลูกทั้งหลายได้กล่าวธรรมสื่อธรรมกึ่งพุทธกาลจนสมบูรณ์ ได้หมุนพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลได้ทำให้ องค์พระอริยเจ้าได้ก่อเกิดมากมายในสายธรรมนี้ ถึง30องค์ ซึ่งถือว่า เป็นการพิสูจน์ได้แล้วว่า มีดวงจิตมากมายพ้นทุกข์ได้ในเส้นทางนี้อย่างแท้จริงและมากเกินกว่าครึ่ง ของบุคคลผู้เข้ามาศึกษาปฏิบัติด้วยซ้ำไป ถือว่านิมิตหมายแห่ง สิ่งดีๆได้กำเนิดก่อเกิดขึ้นแล้ว และการทำพุทธพิธีเชื่อมต่อพระพุทธศาสนา จากยุคพุทธกาลสู่กึ่งพุทธกาล จากพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์สู่อีกหนึ่งพระองค์ ก็ได้ทำสำเร็จดีแล้วลุล่วงไปดีแล้วล่ะลูก จงกลับไป หมุนพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลด้วยพระธรรม ค้ำหนุนการก่อสร้าง ให้พระธรรมจักรใหญ่ได้เกิดขึ้นในโลกในจักรวาล เมื่อนั้นล่ะลูกเอ๋ย ดวงจิตมากมายก็จะได้ที่พึ่งที่อาศัยด้วยธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล และก็จะได้ เข้าถึงความพ้นทุกข์กัน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้ แล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว พอจะเข้าใจแล้วอย่างนี้ว่า ลูกได้เดินทางมาถึงที่แห่งนี้ เพื่อกราบสักการะพระสถูป สถานที่แห่งการหมุนพระธรรมจักรครั้งแรก และด้วยการมาในคราวครั้งนี้ ก็จะทำให้สิ่งที่ดีๆกำเนิดก่อเกิดขึ้นถึง7ประการคือ การที่ได้มีองค์พระพุทธเจ้าน้อยได้ก่อเกิดขึ้นแล้วในกึ่งพุทธกาลอย่างแท้จริง ด้วยพลังพุทธานุภาพแห่งองค์พระพุทธเจ้าน้อยได้มีได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว และการหมุนพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลก็ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วด้วยธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล การทำให้องค์พระอริยเจ้ามากมายได้ก่อเกิดขึ้นในสายธรรมถึง30องค์ในเวลาเพียงแค่2ปีนั้น ก็ทำให้ได้เห็นแล้วว่าทางเส้นนี้จะเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เมื่อองค์พระพุทธ องค์พระธรรม องค์พระสงฆ์ที่จะมารองรับในกึ่งพุทธกาลได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว ด้วยพลังอำนาจพุทธานุภาพแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่องสว่างไสวทั่วโลกธาตุให้ลูกได้ทำพุทธพิธี เชื่อมต่อพระพุทธศาสนา ในยุคพุทธกาลสู่กึ่งพุทธกาลจนสิ้นสุดพระพุทธศาสนาได้สำเร็จสมบูรณ์ และยังได้ทำพุทธพิธีเชื่อมต่อพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน จนไปสู่พระพุทธเจ้าพระองค์ในอนาคตด้วย ทุกอย่างได้สำเร็จสมบูรณ์ดีแล้ว ลูกทั้งหลายจะกลับไปหมุนพระธรรมจักรด้วยอำนาจแห่งพลังพุทธบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมบารมีและสังฆบารมี จะทำให้พระธรรม ที่พระองค์ทรงส่งลงมาสว่างไสวกึกก้องโลก ให้ดวงจิตทั้งหลายได้เข้าถึงธรรม ได้มีธรรมเหล่านี้นำทาง และลูกทั้งหลายก็จะสร้างองค์พระธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกในจักรวาล น้อมถวายเป็นพุทธบูชาให้เสร็จสมบูรณ์ในเร็ววัน ลูกทั้งหลายจะช่วยกันค้ำช่วยกันหนุน ในทุกด้านทุกทาง ให้พระธรรมจักรเกิดขึ้นภายในจิตใจ เกิดขึ้นในหนังสือที่ได้เขียนได้บันทึกเอาไว้เป็นคัมภีร์ เกิดขึ้นในคลิปธรรมะต่างๆ และเกิดขึ้นในโลกในจักรวาลด้วยการก่อสร้างทั้งหลาย ลูกทั้งหลายจะตั้งใจทำความสำเร็จเหล่านี้ให้สำเร็จ แล้วก็ดวงจิตทั้งหลายจะได้มีที่พึ่งมีหนทางสู่ความพ้นทุกข์ เพราะในยุคนี้ ดวงจิตมากมายได้ทำความดีเอาไว้รอรอบ ในการต่อยอดที่จะเข้าถึงพระนิพพาน ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ ด้วยพลังพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ พระธรรมและพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นแล้วในพุทธกาลในแดนธรรมแห่งนี้ ขอให้พลังอำนาจบารมีเหล่านั้นจงเคลื่อนย้ายไปทำให้องค์พระพุทธองค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ในแดนธรรมิกราช ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราชจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยนั้น ได้ก่อเกิดขึ้นยิ่งใหญ่เหมือนครั้งที่พระองค์ได้ทรงทำให้ก่อเกิดขึ้น และให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าเป็น4 เท่า ให้นำพาดวงจิตทั้งหลายเข้าสู่พระนิพพานถึง 4,000 ล้านดวงจิตด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย สิ่งใดที่ลูกปรารถนาแล้วจงสำเร็จ สิ่งใดที่ลูกได้ทำเหตุแล้วจงก่อเกิด ลูกทั้งหลายจงกลับเถิด สิ่งดีๆได้สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการและลูก
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์ที่ได้ทรงเมตตาลูกทั้งหลายนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ